สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมพาพี่ๆมาดูเหยื่อตกปลาช่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ คิดว่าพี่ๆหลายคนคงเคยใช้นะครับ ถ้าเป็นงานปลาช่อนนี่ต้องมีเราต้องนึกถึงว่ามีเหยื่อตัวนี้แน่นอนครับ กระดี่ยางครับ ตัวนี้เป็นกระดี่ยางมันตั๊ปนะครับ ตัวนี้น้ำหนักดีนะครับ น้ำหนักดีตีไกล เดี๋ยวผมจะให้ดู action นะครับว่า action ใต้น้ำจะเป็นยังไง ตัวนี้ผมใช้พู่มัดไว้ด้วยนะครับ การใช้พู่มัดไปก็จะทำเหมือนให้เหยื่อพลิ้วด้วย แต่ว่าการสั่นก็จะช้าลงนะครับ เพราะว่ามันจะมีแรงต้านที่หางนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู คลิปต่อไปจะเป็นคลิปที่ ไม่มีเบ็ดไม่มีเบ็ดที่เป็นมัดพู่นะครับเนี่ยครับตัวนี้เห็นไหมครับจะสั่นถี่สั่นแรงมากครับ ตัวนี้ งานปลาช่อนนี่ ถูกทางเลยครับทำมาสำหรับงานปลาช่อนโดยเฉพาะเลย แต่ผมก็มีบางคลิปนะที่ผมไปตกปลา กระสูบ ตามเขื่อนตามอะไรก็ใช้ได้ผลดีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานจริงครับ ตัวนี้จะเป็นตกปลาช่อนนะครับ ลักษณะการตกตัวนี้ผมจะใช้เป็นการยกนะครับ ยกปล่อยตก ยกปล่อยตกนะครับพี่ๆเนี่ยครับ ยกปล่อยตก ยกปล่อยตกนะครับ ยกมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วก็หวดได้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ไซส์ปลาช่อนใหญ่นะครับ ไซส์โลกว่านะครับ ตัวนี้โลครึ่งมีแน่นอนครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลท้องขาวนี่ครับดูเลยครับหัวเบลอใช่ครับน้ำตาลท้องขาว อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำท้องเหลืองครับ เทคนิคเหมือนกันครับ ยกปล่อยตกเหมือนกัน กอสายให้ตึงก่อนครับ แล้วก็ยกปล่อยตกนะครับ การตีอย่างนี้เราต้องดูปลาจิบก่อนนะครับ ถ้าเราเห็นปลาจิบอยู่ตรงไหนเนี่ยเราตีไปแล้วเราก็ยกเนี่ยครับกัดแล้วครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ ใหญ่เหมือนกันครับเกือบ2โลแหละ นะครับ ตัวนี้จะเป็นทิปแถวบ้านสร้างนะครับ ถ้าเป็นปลาช่อน ตามคลองธรรมชาติจะไม่ค่อยมีแล้ว ตัวนี้จะเป็นตามบ่อเบญจพรรณทั่วไปที่เขาไม่ได้จับปลาช่อนออกนะครับ ปลาก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ครับ นี่ครับไซส์2เกือบ2โลนะตัวนี้ครับหัวเบ้อเร่อเลยครับ สวยงามครับตัวนี้ นี่ครับเต็มปาก ตัวนี้จะเป็นสีเขียวท้องเหลือง ตัวนี้จะเป็นคลองธรรมชาติครับ เอามา test ตามคลองธรรมชาติ เนี่ยครับ อันนี้คือตีป่าบัวแล้วครับเนี่ยครับโดนแล้วครับ คือเราตีผ่าป่าบัวผ่าอะไรได้นะ ที่มันไม่ได้หนามากนะครับ เพราะว่าเบ็ดมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ มันจะไม่ค่อยโดนอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเหยื่อมันจะตั้งมา ตัวนี้เป็นชะโดนะครับชะโดป๊อกไซส์ก็จะประมาณสัก 7-8 ขีดครับตัวเนี้ยเนี่ยครับ ได้บ่อยนะครับ เอาไปตีชะโดผมได้บ่อยเลย ส่วนตัวนี้ก็เอามากอ งานปลาช่อน นะครับงานปลาช่อนทิพย์ ตัวนี้จะเป็นทิปของน้าปอนนะครับก็กอมาเรื่อยๆครับไม่มีอะไรมากกอมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตัวนี้มากินข้างตลิ่งเลยครับจะยกขึ้นฝั่งอยู่แล้วจะยกเรือแล้ว กินข้างตลิ่งเลยไซส์ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ 4-5 ขีด นี่ครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กสระบุรีนะครับ เอามาตีกระสูบครับ ตีได้เลยครับถ้ามีหญ้ามีกอไม้อยู่มีตอไม้เงี้ยเราตีได้เลยครับเพราะว่าเบ็ดอ่ะมันจะอยู่ข้างหลังแล้วมันจะไม่เกี่ยวกับต้นไม้อยู่แล้วครับเนี่ยครับ ตีน้ำหนักดีครับตีปลาแล้วก็กอมาเรื่อยๆครับมีตัวโดนแน่นอนครับ กระสูบกัดดีนะครับแล้วที่สำคัญคือน้ำหนักเหยื่อนะดีมันตีไกลครับตัวเนี้ย กอเรื่อยๆครับ กอเรื่อยๆผ่านหน้าเดี๋ยวมันก็ไล่โฉบไปครับเนี่ยครับ กัดดีมาก ข้อได้เปรียบของกระดี่ตัวนี้คือจะเป็นกระดี่ที่มีคิ้วนะครับมีคิ้วให้มันสร้างแรงต้านแล้วก็ แรงสั่นจะเยอะกว่ากระดี่ทั่วไปนะครับ จะเยอะกว่ากระดี่ทั่วไปก็จะสั่นทีสั่นแรงนะครับสั่นละเอียดยิบเลยครับ กัดไม่โดนแล้วก็ซ้ำอีกทีครับนี่ครับ ยังไงฝากพี่ๆไว้ด้วยครับกระดี่ตัวนี้ตกได้ทั้งปลาช่อนชะโดแล้วก็กระสูบนะครับยังไงผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับพี่ๆขอบคุณพี่ๆมากครับที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ